ได้สนุกเสมอเมื่ออยู่กับเรา ได้สนุกเมื่อเข้าในป่าด้วยกัน เส้นทางนี้ดนตรีบันเทิงมากมาย เราทั้งหลายพร้อมที่จะทำให้คุณอยากร้อง ร้อง ร้องกันแล้วนะโคกน้อยเต้น เต้น ลุกมาเต้นกับพวกเราเรียนและเล่น กับสิ่งที่น่าสนใจ พร้อมกันแล้วก็ไปเลยนี่บูบูเขาชอบเรื่องสำรวจ นั้น BL อัจฉริยะ BL และบอนนี่แสนน่ารักและใจดีเรียนและเล่น กับสิ่งที่น่าสนใจ พร้อมกันแล้วก็ไปเลยร้อง ร้อง ร้องกันแล้วนะโคกน้อยเต้น เต้น ลุกมาเต้นกับพวกเราเรียนและเล่น กับสิ่งที่น่าสนใจ บูบูและเจ้านกฮูก
ตอนดิ้งดอง และมาเล่นที่ชายหาดที่มีแสงจันทร์สาดส่อง
ป้าป้าบอกว่าดวงจันทร์ไม่มีแสงในตัวเอง
ไม่เหรอ แล้วมันส่องแสงได้ยังไง
เพราะดวงอาทิตย์ แสงอาทิตย์ที่สะท้อนบนดวงจันทร์และทำให้ส่องแสง วันนี้เราจะไปดูอย่างใกล้ชิด
ฉันอยากเห็นดวงจันทร์แล้ว กว่างานเลี้ยงจะเริ่มอีกนานไหม
<laughs>
ใช่ BL คงอีกสักพักแม่กับพ่อยังต้องจัดของหลายอย่างเลยนะ
อีกนานหรือเปล่า
ใช่ป้าป้ากับมาม่ายังมีอีกหลายอย่างต้องทำที่รังน่ะ
พระเจ้าช่วยกล้วยไม่ได้ทอด พวกเขาทำมันทีหลังไม่ได้เหรอ
ทีหลังไม่ได้หรอกจ้ะบูบู เรากำลังเตรียมงานลูอาวแล้วก็เก็บกวาดรัง ลูกและพี่น้องต้องรออีกหน่อยนะ
แต่เราเบื่อที่จะรอ เราอยากเห็นดวงจันทร์ส่องแสง
บูบู
แล้วถ้าป๊าป๊าก็ทำงานไป BL บอนนี่กับหนูไปเชิญกระต่ายน้อยมางานลูเอาล่ะ
<laughs> ไอเดียแจ่มจรัสบูบู
แจ่มจรัสเรากับแสงจันทร์เหรอ
คงไม่ได้ ฉันกำลังช่วยแม่ดูแลพี่น้องอยู่อ่ะ เออเธอเชิญจิ้งจอกหรือยังล่ะ
ไอเดียแจ่มจรัสกระต่ายน้อย
ฉันไปไม่ได้เหมือนกันน่ะ ฉันช่วยพ่อจัดก้อนหินในถ้ำของเรา มันสนุกมากเลยล่ะ
<laughs>
เฮ้ยวันนี้ไม่มีใครว่างเลย
บีเอลบอนนี่ดูนั่นสิ
มดตัวน้อย
1 2 3หลายตัวเลยพวกเขาเดินเร็วมากๆและเดินตามอีกตัวหนึ่งพวกเขาจะไปไหนนะ
เฮ้ยฉันไม่รู้แต่เราจะรู้หากตามพวกเขาไป
ไอเดียแจ่มจรัสบีเอล งำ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 แบล็คเบอร์รี่เหล่านี้อร่อยมากๆเลยงำ
หวานสุด
ฉันจะกินเยอะๆ
จะมัวเสียเวลาไม่ได้บูบูไม่อย่างนั้นเราจะคลาดกับมดตัวน้อยนะ
จริงด้วย เขาหายไปไหน พวกเขาหายไปไหน มดตัวน้อยอยู่ที่ไหน โอ้โอเขาอยู่ที่ใด
อยู่ที่ไหนไม่รู้เลย
จะไกล
หรือไกล
เขาไปอยู่ตรงนั้นหรืออยู่ตรงนี้
อยู่ทางขวาหรืออยู่ทางซ้าย
อยู่ที่สูงเหนือพื้นหรือใต้ดินกัน
กระโดดไปหน้าสัก3 ที 1 2 3
และถอยหลัง2 ที
1 2บนหรือล่างไกลหรือไกลบนกิ่งไม้หรือบนพื้นดินถ้ายังอยู่ในป่านี้ยังไงเราก็หาเขาเจอ
คิดว่าพวกเขาบินหนีไปไหมแม้ว่ามดจะบินไม่ได้ใช่ไหม
เฉพาะราชินีมดและมดตัวผู้
ใครพูดนะ
ฉันเองฉันเป็นตัวกินมดยักษ์และฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับมดเธอจะถามอะไรก็ได้ได้หมดทุกข้อเลย
พวกเขาไปไหน
โอ้ข้อนั้นง่ายมากๆเลย คนงานมาที่นี่
ขอโทษนะตัวกินมดยักษ์ตัวน้อยแต่เราไม่ได้มองหาคนงาน แต่เป็นมดตัวน้อย
<laughs> พวกเขาเหมือนกันน่ะ มดตัวน้อยที่เธอเห็นเดินเป็นแถวถือสิ่งของนั่นก็คือมดงานไงล่ะ
และทำไมพวกเขาถึงเข้าไปในรูใต้พื้นดินล่ะ
เพราะว่าฝูงมดอยู่ใต้ดินยังไงล่ะเธออยากดูมันไหมล่ะ
ดูมดพวกนี้สิ มีเยอะมาก
เป็นพัน
ๆและอุโมงค์เหล่านี้พวกเขาทำทั้งหมดเหรอ
อ่าฮะยิ่งมดเติบโตมากเท่าไหร่มดก็ยิ่งสร้างอุโมงค์และห้องมากขึ้นเท่านั้น พวกมันเป็นแมลงสังคมรู้หรือเปล่าล่ะ
หมายความว่าไงที่ว่าเป็นแมลงสังคม
หมายความว่ามดแต่ละตัวทำงานเพื่อประโยชน์ของมดตัวอื่นๆในอาณาจักรยังไงเล่า
พวกเขาช่วยเหลือกันนั่นน่าเหลือเชื่อมาก
และดูเหมือนพวกเขาทำได้ดีมาก ทุกอย่างดูเป็นระเบียบ
เป็นระบบมาก
ในสังคมของมด แต่ละตัวก็มีหน้าที่ มดงานทำงานหนักมาก พวกเขาทำความสะอาด หาอาหารและน้ำ และดูแลตัวอ่อน ทารก ราชินี
ราชินี
และพวกมันดูแลความปลอดภัยของรังและ โอ้ <laughs> และพวกมันจะกัดเมื่อเจอผู้บุกรุก
โอ้ ไม่เป็นไรบอนนี่ ก็แค่รอยกัดเล็ก
มันจะเจ็บ คัน แต่มันจะหายไป โอเค
<laughs> ว้าว คุณรู้เรื่องมดตัวน้อยจริงๆ
<laughs> ใช่ ฉันชอบมดมาก ฉันชอบพวกมันมากเลย มากจน กินบ้างบางตัว
เป็นมุกตลกที่แจ่มจรัสมากตัวกินมด
ไม่เคยรู้เลยว่ามดช่วยเหลือกัน
ใช่ มดตัวน้อยช่วยเหลือกัน กระต่ายน้อยช่วยดูแลพี่น้องของเขา จิ้งจอกน้อยช่วยพ่อแม่ของเธอจัดก้อนหินในถ้ำของพวกเขา นกเตาอบ เจ้าผึ้งน้อย เจ้าหมีน้อย พวกเขาทั้งหมดช่วยครอบครัว แต่เราไม่ได้ช่วยป๊าป๊ากับหม่าม้า
จริงด้วย เสียงป๊าป๊าเรียก ได้เวลางานลูอา และเจ้ามดตัวน้อยก็ช่วยกันทำงาน ตัวกินมดยักษ์บอกว่าพวกมันเป็นแมลงสังคม
ใช่แล้วบีเอลตัวกินมดพูดถูกนะ
มาม่าป๊าป๊าเราอยากเป็นนกฮูกน้อยสังคมและช่วยทำงาน หากเราทำงานเป็นทีมอย่างมดตัวน้อย เราก็ไปงานลูเอาได้เร็วขึ้น
น่ารักมากจ้ะบูบู และลูกพูดถูก หากร่วมมือกันทุกอย่างจะง่ายขึ้นและเร็วขึ้นนะ
ผมว่าใครบางคนต้องทำงานง่ายๆนะ <laughs>
ราชินีบานี่
อ๋อบอนนี่บอกว่าเธอเป็นราชินี
ยอดเยี่ยมมากนกฮูกน้อย เสร็จหมดแล้ว ได้เวลาลูเอา
งานลูอาวคงต้องเป็นพรุ่งนี้แล้วล่ะ
ร้องเลยมาม่าร้องเลย
ไม่ว่าใครก็ต้องการบ้านของตัวเอง ที่พักที่แสนสบายแผ่ขยายกันในครอบครัว สิ่งมีชีวิตที่ในป่ามองหาบ้านให้ตัวสักนิด ที่เรียกกันว่าบ้าน มันก็คือโพรงนกน้อยนอนในรังใหญ่ รังผึ้งอยู่สูงและใหญ่ และในถ้ำมีพักผ่อน พวกมดอยู่ใต้ดิน เต่าอาศัยอยู่ในกระดอง และพวกเขาก็คงจะมีบ้านที่เป็นของพวกมัน มันก็คือโพรงนกน้อยนอนในรังใหญ่ รังผึ้งอยู่สูงและใหญ่ และในถ้ำมีพักผ่อน ดิ้งดองดิ้งดองเสียงกริ่งประตูที่ดัง บ้านทุกหลังไม่ใช่จะเหมือนกัน แต่ทุกตัวนั้นต้องมีบ้านของมันเอง
ก๊อกก๊อกก๊อกดิงดอง
ดิ้งดองถ้าเธออยู่บ้านปรบมือดังๆ ร้องฮูเร่ให้กับเหล่าบรรดาผู้ที่สร้างบ้านในป่าฮูเร่ฮูเร่
ก๊อกก๊อกก๊อกดิงดอง
ดิ้งดองถ้าเธออยู่บ้านปรบมือดังๆ รวมต้อนรับเหล่าบรรดาสัตว์ป่าสู่บ้านกัน
ยินดียินดียินดี
ต้อนรับกลับบ้าน
ฝันดีหมาม่า ฝันดีป๊าป๊า ฝันดีบีเอล ฝันดีบอนนี่ ฝันดีมดตัวน้อย ฝันดีตัวกินมด ฝันดีพระจันทร์ส่องแสง ฮะหมาม่าแล้วงานลูเอาล่ะ